ตั้งขบวนกันแล้วครับ นี่คือ พระป่าสายบุญอิฐหินปูนทรายครับ โอ้ เครื่องเสียงนี่แบบ สะเทือนถึงใจ งานนี้จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ครับ รถหล่อรถสวย รถแรง มารวมตัวกันครับกิจกรรมทำบุญ
เห็นได้พี่ป่า
วัดปราสาทนะครับ
พี่ป่าอีหลี
วัดปราสาทบ้านปราสาทพร นี่ โอ้โห นี่ท้ายขบวนครับ ตั้งขบวนกันอยู่ปากทางครับเตรียมตัวที่จะ เคลื่อนขบวนไป สู่วัดนะครับวัดปราสาทวนาราม ตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่
เยอะ
อ่าถอยมาถอยมา มีข้าวมาบริการด้วยนะครับนี่
สายบุญบริการน้ำดื่มบริการ
มีเสียงแต่แล้วครับ มีเสียงแต่แล้ว
โอ้รถหลาย
นี่ครับบรรยากาศอยู่ในช่วงการรวมตัวครับ ในช่วงของการรวมตัว พาชมบรรยากาศ อ่า เล็กน้อยครับ เดี๋ยวพอขบวนเคลื่อนนะครับค่อยมา ติดตามรับชมกันแบบ เต็มอิ่ม ในช่วงนี้ก็ เดี๋ยวขอตัว ไปทำภารกิจส่วนตัวก่อนครับไม่ไหวแล้วครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ